สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ เหมือนเดิม พูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเล่าครับวันนี้ มีเรื่องเล่าให้ฟัง แต่วันนี้ที่บ้านฝนไม่ตกนะครับ สงสัยเหนื่อยฝนเหนื่อยครับวันนี้ฝนหยุดพักขอลาพักหนึ่งวัน <laughs> ไม่ตกแต่เมื่อคืนตกครับตกทั้งคืนเลยสองคืนละ <coughs> มีเรื่องเล่าให้ฟังครับวันนี้ ความ อยากช่วยกับความลืมตัว วันนี้ขี่รถ วันนี้เอารถสามล้อพ่วงออกไปไปซื้อของ ซื้ออะไรฮะ ขี่เข้าไปถึงในตัวเมือง เจอพระสงฆ์รูปหนึ่งครับ ท่านบิณฑบาต อายุประเป็นพระสงฆ์แก่ๆนะฮะอายุประมาณแปดสิบกว่าถาม ถามผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าแปดสิบแปดครับ ท่านนั่งทรุดลงกองกับพื้นครับ อยู่บนถนน ผมขี่ไปแล้วขี่รถไปแล้ว ผมคิดว่าท่านเป็นอะไรหรือเปล่าแรกไม่จอดนะฮะ แล้วพอขี่ผ่านไปสักพักหนึ่ง มองกระจกหลังเห็นผู้หญิงคนหนึ่งจับพระประคองขึ้น ผมก็เลยตีรถกลับ กลับมาช่วย ผู้หญิงคนนั้นจับพระยกขึ้น ผู้หญิงก็จะไม่กล้าจับก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรครับจับได้เลยพระอาพาธ เราสามารถจับได้ เลยผู้หญิงก็เลยช่วยผมประคองพระ หลวงตารูปนั้นขึ้นมา ท่านบอกว่า ขาท่านอ่อนแรงครับเดินต่อไม่ไหวอายุแปดสิบกว่าแล้ว ได้ยินข่าวว่า ลูกหลานหรือญาติโยมก็ไม่ให้ท่านบิณฑบาตครับ แต่ด้วยความ ที่ ท่านบอกว่า ตัวท่านฉันอะไรก็ได้แต่ที่วัดหมาแมวเยอะ ท่านสงสารหมาสงสารแมว ท่านเลยออกมาบิณฑบาต มาทำกิจของสงฆ์ ผมก็ ที่แรกผมก็ขาเดียวเนาะผมประคองท่านไม่ไหว ผมให้ท่านใช้ไม้เท้าผมแล้วผมก็ประคองท่านแล้วผมก็กระโดดขาเดียวจับท่านไป ก็ได้ ช่วย ออกค่าหมอค่ายาให้ท่าน แล้วก็ถวายปัจจัยให้ท่าน ไปจำนวนหนึ่ง เพื่อท่าน จะได้ซื้อลูกซื้อยากินเพราะว่า ท่านก็อายุเยอะแล้ว ลืมครับ ตัวเองออกไปอ่ะป้องกันหมด ใส่มงใส่แมสใส่ หน้ากากหมวกกันน็อกถุงไม้ถุงมือใส่ไปหมดใส่ไปครบครับ <laughs> พอช่วยเสร็จแล้วท่านขึ้นรถแล้วผมก็ไป ทำธุระผมต่อไปซื้อของต่อ กลับมาถึงบ้าน มาบอกแม่บ้าน เนี่ยคุณ ผมช่วยพระสงฆ์นะเห็นท่านนั่งอยู่ กลางทาง ผมไปช่วยท่านขึ้นมาแล้วไป จ่ายค่าหมอค่าอะไร แม่บ้านก็โมทนาสาธุ แต่เขาก็ บ่นเนาะช่วงนั้นผมก็ลืมตัวจริงๆครับ ถึงไม่ลืมตัวผมก็ทำ เพราะว่าช่วงนี้โควิดไปจับใคร <laughs> ไม่ได้ เขาก็พูดไปตามเขาก็เป็นห่วงผมเลยนะฮะ ผมลืมจริงๆครับช่วงนั้นผมลืมตัว <laughs> แต่ด้วยนิสัยของตัวเองแล้วถ้าเข้าไปถึงณจุดนั้นนะฮะ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดครับ พระสงฆ์นั่งกองอยู่กับพื้น ผมเห็นแล้วผมยังไงก็ไม่รู้ แล้วได้ยินข่าวได้ฟังข่าวเรื่อง สุขภาพร่างกายของท่านญาติโยมก็ บอกไม่ให้ท่านออกบิณฑบาต แต่ท่านก็ อยากจะทำกิจของสงฆ์ สงสารหมาสงสารแมวกลัวหมากลัวแมวไม่ได้ไม่มีอะไรจะกิน ผม เห็นพระแก่ๆรูปหนึ่งแล้วก็มีจิตใจแบบนี้ ผมยกมือขึ้นหัวเลย ดีใจมากครับที่ ได้ช่วยท่าน ประคองท่านขึ้นไม่ไหวใครมาแถวนั้นผมเรียก หมดเลย <laughs> เรียกมาช่วย มาเอาบุญร่วมกัน บุญนี้ไม่ต้องเสียตังค์ คนอื่นนะครับคือว่าว่าผมเรียกเขามาช่วยเพราะร่างกายผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ นี้ก็กุศลผลบุญที่ ผมได้ ช่วยพระสงฆ์ ทุกท่านอนุโมทนาบุญกับผมนะครับ ทำบุญกับผมไม่ต้องเสียตังค์ครับได้บุญครับ <laughs> เป็นความเชื่อของผมนะครับ ได้ช่วยเหลือพระสงฆ์รักษาค่าพยาบาล แล้วมอบบริจาคปัจจัยให้ท่าน แล้วก็เมื่อกี้ผมก็เพิ่งสวดมนต์ภาวนาออกจากห้องพระมา ขอกุศลผลบุญที่กระผมได้สร้างได้ทำนี้ ขอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบ ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกประการขอให้มีแต่ความสุข ทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ คิดสิ่งใดทำการสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา ช่วงนี้ก็ ทุกคน ส่วนมากฮะ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีแต่ความทุกข์ พยายามอยู่ให้ได้นะฮะอยู่กับปัจจุบันให้ได้ พอแล้วนะฮะ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขครับ สวัสดีครับ บาย